เดียเขาก็จะเอาเด็กเนี่ยครับ มารู้มาเห็นมาฝึกตั้งแต่เด็กนะครับฝึกตั้งแต่เด็กสมัยก่อนอาตมาเป็นเด็กเนี่ย อายุ 15-16 ปีก็มาฝึกอย่างเงี้ยครับมาฝึก พอ ใหม่ๆ ก็อยากจะไปนิพพาน ไปเดินธุดงค์ครับไปเดินธุดงค์ แล้วว่า บาตรสเตนเลสขันสเตนเลสกระติกน้ำสเตนเลสซ้อนสเตนเลส ไปเดินวันแรก30 กิโลขันสเตนเลสกระติกน้ำสเตนเลส <laughs> ทิ้งหมดมันหนัก <laughs> มันหนักครับ แล้วก็ เวลาเขาใส่บาตรเนี่ยครับ เขาใส่บาตรเนี่ยใส่กล้วย2 ลูกเนี่ยร้องไห้เลยเณร ไม่น่าบวช <laughs> ไม่น่าบวชฉะนั้นนี่ก็ถือว่า เรานี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนะที่เราได้มาแล้วก็ เราก็จะได้บูชาพระธาตุหันหน้าไปทางโน้นนะที่สารีบุตรนั่นนะเดี๋ยวค่อยไปดูสถานที่นะ